สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่วงแกะของลองเลยกันนะคะ วันนี้จะมารีวิวจอยใหม่ของทาง signo นะคะ จอยใหม่ของ signo นะคะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า GP-650 นะคะ มา MAZZARO นะคะ เป็นจอยออกใหม่นะคะ อันนี้เป็นจอยที่มีสายเนาะซึ่งหน้าตาของจอยหน้าตาแบบนี้เด้อโอเค จะเห็นกันไหม ดึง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 อาจจะเห็นนะ <laughs> โอเค จอยรุ่นนี้นะคะ รับประกัน 2 ปีนะคะ ราคาเบาๆเพียงแค่ 420 บาทเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งอ่ะน้องนะคะ สามารถที่จะต่อกับ PC PS3 แล้วก็ Android ได้นะคะ ก็คือต่อมือถือได้แต่ต้องเป็นมือถือระบบ Android เท่านั้นนะจ๊ะ แล้วก็ ราคาเดี๋ยวนะ USB 2.0 นะคะ แล้วก็มี 12 Fire Button ก็คือหมายถึงนับรวมหมดทุกปุ่มเลยนะคะเป็น Gaming Controller นะคะ แล้วก็มี System Vibration ก็คือสั่นได้ด้วยโดนั่นแหละ <laughs> ก็เป็น Dual Analog Stick นะคะอ่ะ อันนี้คือข้างหลังนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่า หน้าตาจอยเป็นยังไงนะคะ นี่จอยนะจ๊ะ อันนี้คือของในกล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของที่อย่างก่อนนะคะ อันนี้ก็คือใบรับประกันนะคะ อย่าลืมเขียนส่งกันด้วยนะคะอันนี้มันมาหงีกงอนนิดหน่อยแต่ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีคู่มือให้ด้วยนะคะ ซึ่งคู่มือเนี่ยก็มีทั้งแบบภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษเลยเด้อ มีบอกหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ในจอยอันนี้นะคะ เป็นคู่มือแล้วก็สติกเกอร์ของทาง signo นะคะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตหยิบจอยออกมาหน่อยนะคะ อุ้ย โอเคทุกคนหยิบออกมาแล้วนะคะ นี่สายนะ มันก็ยาวนะ แต่ว่าอันนี้แม่บ้านแค่ยังไม่ได้แกะ จะเอามาให้ดูนะคะ ว่าจอยหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ นี่นะคะทุกคน จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะอันนี้คือทางด้านหลังเนาะโอเค ก็เดี๋ยวจะถือให้ดูนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้จับถนัดมือดีนะปุ่ม ก็เนี่ยแบบถ้าใครชอบดีไซน์แบบนี้นะคะ ก็จัดไปเนาะจอย ก็อ่ะตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนาะจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้แบบเป็นลื่นๆหมดทุกอย่างนะคะให้แบบเวลาจับก็ถนัดมือดีเลยนะคะ เดี๋ยวไว้ไปลองเล่นเกมให้ดูนะคะ
Coming up on the back. Let's see what they got.
Shit, I think I know this cop.
Aw, cute.
I'm serious, he's bad news.
We scored big on this one. There's some prime hunting here.
He's not quitting, Anna.
Neither are we.
Yeah? Speak for yourself. I'm out.
What the hell? Richie! Richie! Did he seriously just bail?
This fool just doesn't know when to give up. Got him in my sights, heading north through the city.
Don't think you're outrunning me.
Be advised, we've sealed off the north exit. Roadblock ahead of you. Take a right. Can't cut corners. Hit it again.
โอเคค่ะ เป็นไงบ้างกับการรีวิวเจ้าจอยตัวนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมฝาก signo ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย